ภาคภูมิผู้สะอาด
ขอเสียงชาวภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งครับ
มาแล้วครับ2 นาทีนะครับภาคภูมิ
เชียร์คนไทยไม่ต้องดัง
ภาคภูมิผู้สะอาดจากประเทศไทย
Are you ready? All right. 3, 2, 1, let's do this, Baku!
This time is for you.
2 นาทีนะครับมาแล้วครับเริ่มแล้ว
นะครับปิดมานะ ออกมาครับโอ้ย เซเกอร์มาแล้วเอาแพ็กเกจนะ บิดออกมาแพ็กเกจนะเปลี่ยนท่านะ back circle บิดออกมา บิด turn เข้าไปแช่โอ้ คุณภาคภูมิสะอาดนะครับคนจังหวัดกรุงเทพมหานครนะ อาชีพก็คือเล่นจักรยานนะครับ รับใช้ทีมชาติไทยนะเหรียญทอง เอเชียนอินดอร์เกมครั้งที่2เป็นของเขานะครับ เรามีสัญญาใจปิ้งย่างอยู่นะครับ
1 นาทีครับขอเสียงไทยแลนด์ ไทยแลนด์
ปิดเข้าวิวแชร์ครับ กลับมาไปลงมาเอาอยู่ครับโอ้โหรถแทบจะหยุดปิดจบ ยากนะขึ้นยากนะครับ backward sliding ขึ้นมาโอ้โห ขึ้นยากนะครับ
แม่ กดดันนะครับ
ขึ้นยากมากนะท่านี้นะฮะ
15 seconds.
มาแล้วโอ้โห เข้าหาแบ็คเกอร์ครับ โอ้โห จะตายนะครับ เปลี่ยนมาไปหาแบ็คเกอร์อีกทีนะครับผมไม่ได้ครับตบมือต่อไปตบมือต่อไป
จบไปแล้วครับสุดยอดมากภาคภูมิผู้สะอาดของไทยนี่แหละครับโอ้โหคะแนนน่าจะสูงทีเดียวคนนี้ได้รับเสียงปรบมือได้รับเสียงเชียร์จากในสนามมากทีเดียวโอ้โหเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าคะแนนของภาคภูมิผู้สะอาดจะเป็นยังไง
บอดี้สแลมเมื่อกี้
โอ้โห
No no ไม่อยู่
บรรยากาศในสนามเนี่ยมาภาคภูมินี่แทบจะไม่พลาดเลยนะครับในการเล่น2 นาที พลาดน้อยมาก
คะแนนกันนะครับ
มีบางจังหวะในจังหวะที่พลาดครับ
และในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับมาเป็นเกียรติในการชมการแข่งขันในวันนี้และจะมอบเหรียญในวันนี้ด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็มาชมการแข่งขันอยู่ด้วยนะครับในการแข่งขันในคราวนี้เอาละครับมาดูคะแนนของภาคภูมิภูศาสตร์
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติการแข่งขันวันนี้ก็ชนะเลิศของจักรยาน BMX Flatland
ว่าจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่เมื่อสักครู่สูงสุดนั้นก็คือ 91.33 นะครับเป็น นักกีฬา จากมาเลเซียนะครับเมื่อสักครู่ที่สูงสุดตอนนี้มาดูภาคภูมิผู้สะอาดว่าคะแนนของเขาจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ โอ้โหเอาเลยครับ 92.33 ครับโอ้โหนี่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่1เลยภาคภูมิผู้สะอาดของไทยมาเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีใครทำได้มากกว่านี้ภาคภูมิจะคว้าแชมป์นะครับ ยอดเยี่ยมมากทีเดียว นี่
สุดยอด
มา
Dream of it when I lie awake. I know it's out there, I'll be waiting. Waiting, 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 waiting. I dream of it when I lie awake. I know it's out there, I'll be waiting. I dream of it when I lie awake. Space between my head and my heart is slowly fading. I dream of it when I lie awake. Take me away, take me.